โชคดีนะ ที่กระสุนไม่ฝังใน ถือว่าเป็นบุญของแกนะ เสือผาน เสือผาน ฟื้นแล้วเหรอ
ข้าต้องขอบใจเองมากนะที่ช่วยชีวิตข้า ว่าแต่ทำไมตำรวจอย่างเอง ถึงยอมมาช่วยโจรอย่างข้าล่ะ
ฉันก็แค่ อยากตอบแทนเสือผานบ้าง ฉันก็ถือคติ บุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระเหมือนกัน
เอาไว้ให้ข้าหายดีเมื่อไหร่ ข้าจะตอบแทนเองคืนบ้าง
ไม่ต้องหรอก ทำไมอย่างนั้นเนี่ยเราสองคนคงตอบแทนกันไม่มีสิ้นสุด แล้วอีกอย่าง ฉันเป็นตำรวจ ไม่อยากได้น้ำใจจากโจรนักหรอก
หัวเรากล้าพูดนะ อย่าลืมสิตอนนี้เองก็เป็นนักโทษหนีคดีไม่ต่างจากข้า
ฉันแค่ถูกใส่ร้าย วันหนึ่งฉันก็ต้องหาทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ได้อยู่ดี
งั้นก็เร่งหาทางพิสูจน์สิ จะได้กลับไปเป็นตำรวจเร็วๆ
แน่นอน และเมื่อถึงวันนั้น ฉันจะจับเสือผานเป็นคนแรก
ดี ข้าก็จะรอคอยวันนั้น วันหน้า หมวดก็ต้องจับข้าเข้าคุกอยู่ดี ข้าว่าหมวดปล่อยข้าทิ้งไว้สักกลางป่าดีกว่า จะได้ไม่ต้องเหนื่อย มาดูแลข้าแบบนี้
คืนฉันปล่อยเสือเข้าป่าเนี่ย โจรอย่างเสือผานหายเข้ากี่เมฆแน่
ก็ข้าสัญญากับหมวดแล้วไง ว่าถ้าข้าฆ่าไอ้ศักดาได้เมื่อไหร่ ข้าจะกลับไปมอบตัวกับหมวดด้วยตัวของข้าเอง
ฉันก็บอกแล้วไง ว่าไอ้กำนันศักดาเนี่ยฉันจะเป็นคนจัดการเองเสือผานไม่ต้องยุ่ง
ข้าไล่ล่ามันมากว่า20 ปี ข้าต้องเป็นคนจัดการมันด้วยตัวของข้าเอง
ไอ้กำนันศักดามันทำไมเสือผานหรอ ถึงได้แค้นไม่ขนาดนี้
ฆ่าเมียข้า ทำให้ครอบครัวข้าต้องพลัดพรากจากกัน แล้วหมวดล่ะ แค้นในศักดามันเรื่องอะไร
มันฆ่าแม่ฉัน มันต้องได้รับโทษอย่างสาสม
ถึงเราจะมีศัตรูคนเดียวกัน แต่เรื่องไอ้ศักดา ข้าจะเป็นคนจัดการเอง เพียงแค่พิสูจน์ ความบริสุทธิ์ของตัวเองก็พอแล้ว
แล้วทำไมฉันต้องทำตามที่เสือผานบอกด้วยล่ะ ที่สำคัญ ฉันเชื่อว่าศัตรูของไอ้กำนันศักดา ไม่ได้มีแค่เราสองคน
นั่นก็จริง คนชั่วช้าอย่างไอ้ศักดา มันมีศัตรูอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง แต่ถ้ามันจะต้องตาย มันต้องตายด้วยน้ำมือข้าคนเดียวเท่านั้น
BugabooInter